สมาธิ ไม่ใช่ แค่เพียงความผ่อนคลายแต่มันมี เป้าหมาย ไกลเกินกว่านั้น ไกลเกินกว่าที่คุณ หรือใครเข้าใจกัน เพราะมันอัศจรรย์จนไม่อาจจะพรรณนา คุณรู้ไหมมีใครคนหนึ่งเขาคอยคุณอยู่ เขาอยู่กับคุณตลอดเวลา เขาเป็นผู้รู้มีมหากรุณา และงามกว่าผู้ใดในจักรวาล เขามีเรื่องราวดีๆที่คุณแสวงหา จะเปิดเผยออกมา ทำให้ใจชื่นบาน ความลับของชีวิต ที่ถูกปกปิดมานานก็จะอันตรธานเมื่อคุณกับเขา เป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่มีใคร อาจทำแทนคุณได้ คุณจะหายสงสัยด้วยตัวคุณเท่านั้น คุณจะมีชีวิตชีวาเพิ่มขึ้นทุกวัน คุณเท่านั้น ที่เขา รอคอย ไม่มีใคร อาจทำแทนคุณได้ คุณจะหายสงสัยด้วยตัวคุณเท่านั้น คุณจะมีชีวิตชีวาเพิ่มขึ้นทุกวัน คุณเท่านั้น ที่เขา รอคอย คุณเท่านั้น ท ที่เขา รอคอย คุณเท่านั้น ที่เขา รอ คอย
ไม่เคยอยากห่างไปจากคุณครูไม่ ใหญ่ ลูกชายลูกหญิงดีใจ ได้มาสร้างบารมี อดทนต่อสู้เพื่อครูไม่ใหญ่คนนี้ลูกชายลูกหญิงไม่หนีจากนี้ขอยอมติดตาม เป็นลูกที่ดีจะไม่ทำให้เสียใจ แม้เหนื่อยลำบากแค่ไหน จะไม่ห่างไกล หลบหนี จะขออยู่สู้เคียงบ่าสร้างบารมี ไม่คิดจะก้าวถอยหนีเพื่อศักดิ์ศรีของลูกทุกคน จะขออยู่สู้เคียงบ่าสร้างบารมี ไม่คิดจะก้าวถอยหนีเพื่อศักดิ์ศรีของลูกทุกคน จะขออยู่สู้เคียงบ่าสร้างบารมี ไม่คิดจะก้าวถอยหนีเพื่อศักดิ์ศรีของลูกทุกคน
กัลยาณมิตรที่รักของหลวงพ่อ เส้นทางบุญที่พวกเราได้ร่วมกันสร้างกับหลวงพ่อนี้ เป็นเส้นทางบุญที่แสนไกลและยากยิ่งกว่าการสร้างสิ่งมหัศจรรย์ใดๆในโลก เต็มไปด้วยอุปสรรคและความยากลำบาก แต่พวกเราทุกคนก็อดทนต่อสู้ และมุ่งมั่นต่อไปอย่างไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยย่อท้อ ยากที่จะหาคำพูดใดๆมายกย่อง จึงจะสมกับพลังบุญ ที่พวกเราได้ร่วมสร้างด้วยกันมาจนบัดนี้ พวกเราได้เดินทางไกลมาอย่างองอาจ เข้มแข็งตลอดมา เพราะเรารู้ว่า เรากำลังสร้างมหานิสงส์อันยิ่งใหญ่สุด นั่นคือการนำพระธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ไปอยู่ในจิตใจของมนุษยชาติทั่วโลก เพื่อนำชาวโลกทั้งหลายไปสู่เป้าหมายอันกว้างไกลเกินกว่าจักรวาล นั่นคือดินแดนแห่งความสุขอันเป็นนิรันดร์ คือพระนิพพาน ด้วยผลแห่งบุญนี้ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย ในตัวเราทุกคน ขอให้พวกเราทั้งหลายประสบแต่ความสุข ความเจริญ เพิ่มพูนกำลังใจให้เราสร้างสมบารมียิ่งยิ่งขึ้นไป และขอให้ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยเร็วพลันทุกท่านเทอญ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ